เรามาได้เลยค่ะ
อาทิเช่นสิอาทิเช่น
<chuckles> ทุกอย่างค่ะทุกอย่างตื่นเต้นกับทุกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ
ตะกี้พี่ปอนบอกให้ถามเรื่อง
ทำได้ <laughs> ลองถามดู
<laughs> จริงเหรอ อ๋อ
ว่าไงคะ
เอาเรื่องซีรีส์นี้ก่อนนิดนึงก็ได้ว่าเราเตรียมตัวยังไงเอ่ยเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบหนึ่งรูปแบบใหม่สำหรับโยเกิร์ตเลยใช่ไหมคะ
เออ
เตรียมตัวยังไงเหรอโยว่าโยเตรียมเปิดใจละกันอย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำสำหรับตัวเองสำหรับนักแสดงในฐานะนักแสดงเนี่ยก็เปิดใจรับไม่ปิดกั้นคือถ้ามันจะเป็นมีกำแพงเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นใหม่ได้ยากอันนี้ก็เปิดใจเต็มที่เขาให้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมก็ไปพร้อมค่ะ
เพราะว่าอย่างบนเวทีคุณปองเขาบอกว่าคนที่จะมาเล่นน่ะก็แบบต้องเปิดใจเรื่องการรักเพศเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตัวเราอะค่ะ
อือหืออือหืออือหือ ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศเดียวกันเลยเพราะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยก็เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รักเพศเดียวกันซึ่งเราก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
โยเกิร์ต
แล้วเคมีข้างบนตะเกียกับกระแตมันมีความ
ก็มา เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงอะ
spark
คือโยไม่เห็น
กันอยู่ไหม
โอ้
ไงคือโยไม่ได้เห็นตัวเองบนเวทีก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ว่าเห็นกระแตต่อหน้า
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็ไปได้เนาะเออ
เห็นว่าเราแบบว่าพยายามแบบ skinship ใดๆแล้วก็แต่เขาหลบสุดๆหลบสู้ตายเหมือนกันอันนี้เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นตอนที่พี่ถ่ายอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยแบบเขาไม่ยอมสู้สายตา
เออ อาการมันออก
เอออาการมันออกที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยเขาชอบมองผู้หญิงสวยๆอะไรเงี้ยเราก็
เออ
เอ๊ยยังไง
ซึ่งเราก็สวยไง
หรือว่าใช่เออ
เออ
เขินค่ะเขินเขินก็หรือว่าคุณกระแตเขาคิดจริง <laughs>
โอ้ แล้วกับ partner ครั้งนี้เตรียมตัวกันยังไงบ้างต้องมี
อะไรนะคะ
เวิร์กช็อปกันไหมหรือว่า ice break กันยังไง
เดี๋ยวมีค่ะเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปแน่นอนจริงๆอ่ะ
เออ
เอาจริงๆนะเพิ่งจะรู้รายละเอียดกับซีรีส์ที่เป็น Girl Love เนี่ยเมื่อไม่นานมานี้เอง ก้าวต่อไปเวิร์กช็อปเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าเพิ่งเรียกว่าเพิ่งรู้จริงๆแต่ว่ามีแน่นอนต้องมีเวิร์กช็อปอะไรแน่นอน
เราเห็นบทหรือยังคะได้อ่านบทหรือยัง
พี่ปอนเล่าให้ฟังค่ะคร่าวๆซึ่งโยว่ามันน่าสนใจพูด Girl Love อะไรเงี้ยมันอาจจะกว้างไปแต่เมื่อกี้พี่ปอนเล่า detail ให้ฟังอ่ะเอ้ยมันน่าสนใจมันดูมีความเป็นแบบ โจรกรรมแบบฮอลลีวูดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆค่ายเนี้ย Be On Cloud love scene เขาทำถึงสุดๆเตรียมตัวเตรียมใจยังไง
เตรียมตัวเตรียมใจยังไงคะ
ไม่ติดเลย
<laughs>
ทำให้ถึงนะคะเอ้
โอ้ แล้วคู่เราเขาจะกล้าสู้ขนาดมองตาเขายังไม่กล้า
ย
เออสู้
มองเลย
<laughs> ต้องถามกระแต
มาเขา ยังไม่กล้าสู้กลับเลย
ต้องถามกระแตก็อย่างที่พูดไปบนเวทีที่นี่เขาทำถึง
เออ เออ
พร้อมค่ะทำให้ถึงนะคะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมล่ะ
<laughs> บอกใคร
ถ้าต้อง
ถ้า
บอก
เข้า
ต้องเข้า
กระแต
ซีนนั้น
กระแต
บอกกระแตเหรอบอกกระแตเหรอ <laughs> เตรียมตัวนะคะกระแต
เออ
แสดงว่าเราไม่ได้มี limit เรื่อง love scene ใช่ไหมคะ
อะไรนะไม่ติดไม่ติดเลยค่ะเปิดใจมากๆไม่มีอะไรให้ติดแล้วค่ะ <laughs>
อ๋อ เลิศ
รุ่นนี้คือไม่มีอะไรให้ติดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราลุ้นกับ feedback ที่จะตามมาไงบ้างเพราะหลายๆคู่ก็แจ้งเกิดเหมือนกันเลยนะ
กับ
กับ Girl Love อะ
Girl Love อ่ะ
ตื่นเต้นละกันตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นตั้งแต่วันนี้ที่ประกาศว่าแบบเป็น part of the Be On Cloud แล้วก็ โยว่ามันน่าจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างให้ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ตัว Girl Love ตัวซิทคอมที่โยรู้สึกว่าโยตื่นเต้นกับการที่จะได้รับบทนั้นตื่นเต้นที่เมื่อไหร่โปรเจกต์นี้จะเริ่มเมื่อไหร่จะไป on air ที่ไหนบทบาทมันจะเป็นยังไงอะรู้สึก วันนี้ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรเจกต์ที่ได้ประกาศออกไปค่ะ
แล้วก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไงคะ
ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่ที่สดใส
ที่สดใส
ดีค่ะดีค่ะดีอย่างที่เคยพูดไปหลายๆครั้ง ค่อยๆก้าวเออค่อยๆก้าวแต่ว่าอยากก้าวด้วยความมั่นคงตอนนี้เราก็
อืม
happy กับการทำงาน happy กับเพื่อน happy ได้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรับแต่พลังบวกๆเข้ามาหาตัวเอง
ก้าวเนี้ยมันพ้น100%หรือยัง
ผลอะไรคะ ผลนะ
พ้นจากสิ่งเดิมๆพ้นจาก
สิ่งเดิมๆสิ่ง
<laughs>
สิ่งที่ผ่านมามันพ้น
เก่า
เอาอย่างงี้โยว่าพูดไปก็เดี๋ยวแบบอาจจะพูดแบบเป็นแค่คำพูดรอดูละกันเออต้องรอดูต้องรอดูการกระทำว่าที่การกระทำทุกวันนี้มันก้าวพ้นหรือยังอาจจะมีแบบ
100%หรือยัง เออ
next episode ให้รอติดตามรอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะ
โอ้ย
อ่า
อ่า เอา
<laughs>
ยังไง
ไม่จะหาคำพูดตลกตลกแต่ยังคิดไม่ออกโอเค
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รู้จักแต่ก้าวไปข้างหน้าค่ะเออ
แสดงว่าตั้งแต่โสดนี่เนื้อหอมใช่ไหมคะ
หอมเหรอ
ยังไงล่ะเออหอมไหมล่ะ
หอมไหมล่ะ
หอมไหม
หอมไหมล่ะ
หอมไหมก็ไม่หอมนะหอมแต่กับเพื่อน
เออ โอ้
ๆยังไม่มีใครมาดูแลเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆอยู่แต่กับเพื่อน enjoy อยู่กับเพื่อนหอมแต่กับเพื่อนตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เพื่อนยังเหนื่อยยังไงกับการ take care ดูแลปัจจุบันเพื่อนก็ยังเหนื่อยอยู่ ยังต้องผลัดกันมา take care ดูแลกินข้าวตอนเย็นเป็นเพื่อนอยู่แต่ว่าถามว่าตัวเรา happy ไหมตัวเรา happy มากๆที่มีโอกาสได้กลับมาโสดอีกครั้งได้ enjoy ชีวิตโสดแบบสุดๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ enjoy ชีวิตโสดให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้าไม่โสดครั้งต่อไปก็จะไม่โสดนานแล้วนะ
อืม ว้า
ก็จะไม่โสดไปเรื่อยๆแล้วนะ
แสดงว่ายังแบบ
<laughs> อะไรนะ เอ้ยพูดเล่นวันนั้นที่ไปออกรายการใช่ไหมคะพูดเล่นพูดเล่นค่ะ พูดเล่นพูดตลกตลกแต่ว่า เคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติแบบอยากจะคบหาหรือคบใครเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากมองระยะสั้นเราก็อยากจะมองระยะยาวๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รีบร้อนเลยเอาให้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
ตอนนี้เอาจริงๆมีคนเข้ามาแต่เราไม่เลือกเองหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีไม่มีจริงๆค่ะอยู่แต่กับเพื่อนๆ
แสดงว่าเราไม่เปิดใจใช่ไหม
เปิดใจนะเปิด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 มากๆ
แต่ไม่เลือก แต่ไม่มีหรือไม่เลือก
เปิดมากๆไม่มีค่ะอยู่แต่กับเพื่อน
หรือว่ากำแพงเราหนาไปป่ะ
<chuckles> กำแพงเพื่อนอะเหรอคะ กำแพงเพื่อนก็หนาอยู่ค่ะ
เอาแต่เพื่อนเขาก็อยากให้เราผลักดันเราอยู่นะ
เพื่อนอยากให้มีเพื่อนอยากผลักดันแต่ว่าเพื่อนก็ต้องแน่ใจว่าสิ่งที่แนะนำสิ่งที่อะไรมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับเราจริง
เออ อ๋อดีจริงไหมนี่เหรอ
ๆ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนคะโย
เป็นสิ่งที่ดีกับเรา ฮะ
หรือว่าต้องผ่านมาทางเพื่อนอย่างเดียว
อืมไม่รู้สิแต่เพื่อน <tsk> อย่างที่บอกว่าเป็นคนเพื่อนเยอะแล้ว เพื่อนก็อาสาที่จะเป็นแบบสกรีนให้แบบหลายชั้นมากหลายๆท่านก็พยายามที่จะบอกว่าต้องผ่านฉันต้องผ่านฉันอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีอะไรที่เพื่อนบอกว่าห้ามคนนี้แบบนี้ไม่เอา มีไหมโยพูดสิ
<chuckles> ฮะ
นี่คนนี้ไม่ได้แน่นอนไม่ต้องมาจีบ
พูด
<chuckles>
ฉันอย่างเงี้ย
เพื่อนแค่พูดว่าอย่าเดินกลับ <laughs> จบค่ะจบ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 
ว้า อย่าเลยนะ อย่าเดินกลับ
อย่าเดินค่ะ
เพื่อนขอแค่นี้
เออ หรือว่าเพื่อนรู้ว่าเรา
<laughs> เพื่อนพูดเพื่อนพูดแค่สั้นๆอ
เออื
ม
โอเค
อ๋อเพื่อนบ้านโอเค ได้
ฝากไข่ฝากไข่
อ๋อเมื่อเช้าเช้า
อ๋อ โอเค ล่าสุดเลยแล้วล่าสุดๆเลยเพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้าค่ะเก็บมาเมื่อเช้าเลยวางยาสลบ
ได้เยอะไหมคะ
ก็10กว่าเดี๋ยวรอคุณหมอแจ้งอีกทีว่าสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็เป็นตัวเลขที่ทั้งโยแล้วก็คุณหมอ happy ค่ะ
อุ้ยวางแผนแบบว่าใดๆมันก็ต้องหาคน
มาแล้วแหละมาแล้วแหละ
มาแล้วแหละจริงๆมันร่วมใช้แล้วแหละ
ฝาก เฉยๆมันไม่ได้อะโย ฝากเฉยๆมันไม่ได้อะลูก มันไม่ได้แล้วไง
นี่เมื่อเช้าเขาให้ติ๊กนะว่าถ้าสมมุติไข่อ่ะไม่ได้ถูกเอามาใช้เนี่ยจะให้ทำอะไรให้เอาไปทำอะไรก็ติ๊ก
เออ
choice ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสมมติไม่ได้ใช้เนี่ยให้เอาไปทำอะไร
เออ
แต่ว่าทางนี้ทางนั้นอยากใช้ค่ะ
ตั้งใจเก็บไว้สักกี่ใบดีคะที่เราตั้งเอาไว้
<laughs> น่าจะได้10นะอันนี้คิดเองว่าน่าจะได้10แต่ว่าทางนี้ทางนั้นรอผลรอผลจากคุณหมอแล้วก็เก็บไว้ยาวๆ10ปีเลยนะคะ
โอ้ย10เลยเห
นาน
10 ปี
รอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ 10ปีใช่
มันต้องรีบใช้หรือเปล่า
ค่ะ <laughs>
เร็วๆนี้ก็ดีนะ
ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าได้มาก็ใช้เลยเนาะ
ก็เดี๋ยวเลือกก่อนเนาะว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช้เลย
เลือกก่อนว่าเราใช้ตัวไหน
โอ โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ